ปกติให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เมื่อมีโอกาสเนาะแล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งจะทำบุญเข้ามูลนิธิคุณปนัดดาวงศ์ผู้ดีให้กับผู้ประสบภัยภาคใต้
เอ่อ การให้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำแบบโดยไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ ทำเมื่อพร้อม อะไรสะดวกก็คือทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ
ทำบุญอ่าบริจาคโลงศพค่ะ ทำบุญโรงพยาบาลค่ะ
เท่าที่ในชีวิตนี้ทำนะครับ ก็จะเป็นบริจาคเลือด บางทีเลือดตรงนี้ของเราเนี่ยอาจจะไปช่วยเขาได้ ว่าต่อชีวิตหนึ่งชีวิตให้เขาแบบใช้ชีวิตต่อไปได้
การให้ในสไตล์ของก้อยก็จะมีการบริจาคเงินให้โรงพยาบาลค่ะ ช่วยเหลือผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการค่ะ
การให้สำหรับฝนก็คิดว่าได้มีโอกาสได้ ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของบริษัทก็จะเน้นในการเอาไปเข้าไปช่วยเหลือหรือปรับปรุงซ่อมแซมอย่างเช่นห้องสมุดสนามเด็กเล่น entertain น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆค่ะ